สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะอ่ะอากาศร้อนครับพี่น้องเอ้ยป้าก็เลยต้องโอ้ย สิไปใส่กับมาใส่กับขี่ข้านไปกับพี่น้องนะคะเมื่อเช้าไปธุระธุระมากก็เล่นนั่งเบิ่งข่าวนิดนึงกับพี่น้องนะคะป้าก็เลยเอออันตุนอันกระดูกหมูเอาไว้นะคะพี่น้องก็เลยมาเบิ่ง เออแต่แต่แต่ร้อนคักร้อนเนี่ยพี่น้องป้าดสามสิบองศาไหม บางบางทีน่ะสามสิบสององศาพี่น้องร้อนคักร้อนเนี่ย เออเมืองนอกเนี่ยผู้ใดมีสระว่ายน้ำก็ไปแต่โดดอยู่หรอกค่ะพี่น้องอ่ะอันนี้ป้าก็เอ่อ มาเว้ามาคุยกันนะคะพี่น้องนะรอบดึกเพราะว่าสิไลฟ์สดป้าก็เมื่อยค่ะไลฟ์สดเมื่อวานเนี่ยตั้งสองชั่วโมงเมื่อยเมื่อยพี่น้องนะคะอาการปวดหลังโอ้ยพี่น้องไอ้ตื่นขึ้นมาไหมหลังจากไปนวดมาจากวัดเนาะพี่น้องตื่นขึ้นมานั่นลุกขึ้นมาไอ้อันได้ยินเสียงเอวเจ้าของลั่นปัดลั่นปัดไหมพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ฝึกเต้น <laughs> ฝึกเต้นนั่นตาม TikTok เขาบอกว่าอันอันยังก็อันสาวแม่ฮ้างแม่ฮ้าง อันการ์ตูนนะมันเต้นโยกหน้าโยกหลังเขาก็เลยไปโยกหน้าโยกหลังโยกปั๊บปั๊บว้ายพี่น้องเอ้ยได้ผลอีหลีมันต้องเอ็กซ์ไซส์ <laughs> มันต้องเต้นเอ็กซ์ไซส์กับพี่น้องสมพอคนเขาจะแข็งแรง พอได้มานอนปั๊บอื่นเสามาปั๊บว้ายมันมาคัดแท้ประสันพอมาปั๊บเลยลองบิดเจ้าของนะบิดซ้ายบิดขวาปั๊บดังแก๊กแก๊กแม่เส้นแม่ป๊าดที่ตัวพี่น้องเอ้ยพอได้ปั๊บก็สิเป็นไอ้นี่เนาะไปอาสปาร์กเนาะ ป๊าดหลังหายเลยลุกขึ้นมาไวๆเลยแม่นี่ค่ะเพราะว่าหลังเฮาเข็ดหลังมันนั่นเส้นมันยึดเนาะค่ะเฮาต้องนวดถ้าเฮาบ่นวดนี่บ่ไหวดอกค่ะพี่น้องเฮาต้องเออเดือนละครั้งนวดก็ไคแน่คันเดือนหน้าสิไปวัดก็สิไปนวดค่ะพี่น้องนะคะอ่าน้องเขาก็นวดดีอยู่ค่ะพี่น้องเขานวดจับเส้นเลยนะคะบอกโอ้ป้าตัวคือดีแท้สะดอกนะคะพี่น้องเออราคาก็บ่แพงเขาก็เลยเออปะไปวัดมีโอกาสมีซี่นำกันนี่ล่ะบวชนำกันนี่ล่ะค่ะแล้วน้องสู้ตัวตัวบีบให้จังรอดตายพี่น้องเอ้ยนั่งทรมานหลาย อ่าคอก็เจ็บเป็นบ่เนี่ยเพราะว่าเหมือนแบบว่าเฮาแพ้อากาศนะพี่น้องภูมิแพ้นะสิละเฒ่าแล้วนะคะภูมิแพ้เฮาก็เลยโอ้คันไลฟ์สดได้ก็เอออันไลฟ์ซุมื้อซุมื้อไลฟ์ก็เจ็บคอกับพี่น้องมันก็เลยว่าโอ้เมื่อวานสติกเกอร์แตกพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อค่ะเด้อนะว่าประวัติศาสตร์เมื่อวานเนี่ยโอ้ น้ำตาไหลเลยคือเห็นว่าแบบ แรงพลังอันสายสะพานบุญนะไอ้คนบรรทักอันผสมนะคะย้อนสติกเกอร์มาให้เออเห็นว่าถ้าบุญหลายบ่มีเงินเขามาเลยไทยพี่น้องเอ้ยเออผู้ขาบ่ได้รวยเด้อค่ะพี่น้องเด้อนะคะนึกว่านี่แหละค่ะโอ้ยบุญบารมีทุกคนเด้อนะคะที่ซอยอ่าสนับสนุนนะคะพี่น้องนะป้าก็นะเออ นอนรับฝันดีเมื่อคืนก็ฝันว่าอันเจ้าของท้องไหมพี่น้องจักสิฝันดีบ่ดีอื่นเช้ามาโอ้ยฟัดกันกับพ่อใหญ่ใหม่ยังมาอยู่เพิ่นโมโหหิว <laughs> กลับมาทะเลาะกันอยู่ซั่นล่ะค่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ผีเข้าผีออกพี่น้องเอ้ยพ่อสิไปเฮ็ดงานแล้วเห็นบ่ได้กินข้าวอิ่มแล้วซั่นมาหอมแก้มขอโทษเด้อซั่นขอโทษเด้อซั่นฮักเธอหลายว่าซั่นแต่เจ้าของระงับอารมณ์บ่ได้โอ้ยพี่น้องเอ้ยผีบ้านำกันอยู่นำกันถึงอยู่ได้ <laughs> ในงานยังว่าผีบ้ายังอยู่นำกันได้สิล่ะค่ะพี่น้องอ่ะอ่ะเฮาก็อ่ะป้าก็สิมาเว้าสู่ฟังนิดนึงนะคะพี่น้องเอ่อหลังจากเมื่อวานนี้นะคะเฮาก็ไลฟ์สดเนาะค่ะพี่น้องโอ้เมื่อวานก็คนก็มาเบิ่งหลายค่ะแล้วก็รู้สึกว่าคนก็แชร์เยอะนะคะขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์นะคะเมื่อวานนี้ก็คือเป็นคลิปอ่าที่ เอามาเปิดเผยก็ได้ค่ะพี่น้องเพื่อเป็นการที่เอามาเปิดเผยหลายๆคนที่อ่าผู้ใหญ่หวังดีนะคะพี่น้องที่ว่าอ่าหวังดีว่าคนเออนะคะคนเป็นเยี่ยมหรืออันนะพวกนี้นะไอ้สายจอมปั้นจอมเสียมนะคะพี่น้องคือแบบนี้แหละค่ะพี่น้องอ่าคนเฮานะเล่นโซเชียลไปเล่นมานี่ถ้าเฮาบ่มีคนที่หวังดีนะคนที่ฮักเขาจริงๆเนี่ยมันมีแต่ศัตรูเด้ค่ะ ป้าก็เพิ่งรู้ล่ะเพราะว่าป้าบ่ทันเขาค่ะมาดูหมอก็บอกว่าเออระวังเด้ออันอันคนใกล้ชิดว่าซั่นคนใกล้ชิดเขาสิมาหลอกอันอันอันนั้นเนี่ยเจ้าน่ะเขาสิกัดเจ้าดีว่าซั่นเมื่อคืนความฝันเนาะป้าก็เลยเบิ่งไผน้อสิมานั่นกูอีกเนาะสะดอกนะเอาเอออย่ามาคุยกูเด้อซุ่มสิมาเสียมเนี่ยมันก็มีหลายเด้อค่ะนะก็ฮู้ว่าเออป้าอันหัวอ่อนเนาะเออคนใจอ่อนจังซี่ล่ะค่ะป้าก็เลยเออบ่เป็นหยังดอกกูก็สมัดระวังคันดวงมันสิเจอมันก็เจอล่ะค่ะพี่น้องนะคะมันก็แพ้ภัยคือเก่าล่ะเอาคนมันบ่ดีนะคนคนคิดชั่วมันก็แพ้ภัยเจ้าของนะคะพี่น้องป้าก็ปล่อยเหอะนะป้าบ่ไปยุ่งนำผู้ใดดอกนะคะป้าก็ตั้งยุ่งสิล่ะบ่ๆแม่ๆนะคะถึงเวลาเขาวัดเขาว่าเฮาก็ไปวัดไปว่าเนาะเออมื้ออื่นก็ยังว่าเออนัดกับเพิ่นสาวเพิ่นไปเพิ่นบ่ได้เห็นป้าโดดแล้วนะคะเฮาก็เลยเออสิไปเอาของไปส่งเพิ่นนะคะพี่น้องก็สิตัดองุ่นไปเพิ่นนำเออพอบอกแบบนี้เฮาก็เลยเออคิดว่าเออไผน้อยังสิมาปองร้ายยังสิมาคิดนั่นคิดนี่เนาะเอออันคนอยู่นำกันแท้ๆยังสิมาหาทางอันอิสาตาร้อนให้ผู้อื่นมาอันอันหาข้อมูลอันซั่นสิให้ผู้อื่นไปฟ้องร้องโอ้ยเนาะมึงบ่มีข้อมูลหยังมึงก็สิไปหาจะดิ้นรนที่หยังนะพี่น้องอันมาฟังเบิ่งเนี่ยแล้วเบิ่งอันไอ้มันก็บ่ยอมหยุดเด้ค่ะไอ้คนมันสิมากัดคนเฮาน่ะเนาะมันก็ไปกัดผู้นั้นกัดผู้นี้สุดท้ายก็มาเบิ่งเห็นบ่มันก็แพ้อาบลาบนะมันบ่มีผู้ใดอุดหนุนมันพี่น้องบ่มีผู้ใดซอยมันตะลิตุนศาสตร์นะคะสมเพชเวทนา ไลฟ์สดมาก็บ่มีผู้ใดเบิ่งเออมีอยู่สิบกว่าคนพี่น้องเอ้ยเมื่อก่อนจากไล่นะอย่างน้อยขายของนี่หรือว่าผู้ใดอย่างน่ะร้อย สองสามร้อยเด้อย่างน้อยก็คนเขาก็สนับสนุนเนาะแม่นไลฟ์สดออกมาคันคนเฮาบ่ซื่อสัตย์เนี่ยนะมันคดมันโกงมันกินบ่ได้โดนดอกคือ เอฟ ซี ว่านั่นล่ะเพิ่นมาคอมเมนต์แม่นอยู่ค่ะพี่น้องนะคะป้าก็สมเพชเวทนามันก็เป็นบาปนะคะพี่น้องก็เหมือนคือว่าลูกลูกเฮาผู้นึงเนาะแต่ถ้าเกิดลูกมันดื้อรั้นคันมันห้ามบ่ฟังเฮาก็ต้องปล่อยแม่นบ่ค่ะคนเป็นแม่เนี่ยแม่หมาเนี่ยเออแม่หมาก็อันดูแลลูกหมาเออคันตักเตือนแล้วบ่ได้บ่บ่บ่ฟังก็นะก็ต้องก็ต้องปล่อยเขานะเนาะเห็นมันเงียบไปก็เออก็ดีแล้วล่ะมันเงียบนะมันบ่ต้องมากัดกูก็ดีแล้ว เพราะว่าจังไดเฮาก็เป็นความห่วงใยลิตูนศาสตร์นะเพราะว่าเป็นจังไดอันไปนั่งมาเอาไปมาว่าอัน เป็นนางดาผู้สูญเสีย เออเป็นนางดาผู้สูญเสียออกมาเอามาเว้าความลึกเอ่อนึกถึงความหลังว่าทวงหนี้บุญคุณกันเออไปว่าเออบักแป้งหน้าขาวนี่เป็นคนกีดกันสิเขาผู้ใดก็บ่ได้นั่นนะฮะอันนี้คำเว้าที่มันออกมาเว้านี่มันเหมือนกันกับคำเว้าที่มันเว้ากับป้าเด้ อีหลีเด้เพราะว่ามันเขาเว้าแบบนี้มันก็เลยเอาความลับที่มันคุยกันกับเฮานี่แหละ นะมันก็มาเว้าบัดนี้มันก็เลยเอามาเป็นคอนเทนต์แม่นบ่คะมันก็มาเป็นคอนเทนต์อันผู้ใดก็ตามสิมาเข้านะคะอันมาหาแม่น้องผู้สูญเสียนี่เขายากเขาบ่รับผู้ใดจังสันที่โชคดีเด้อันลูกหมานี่ก็อ้าได้เข้าไปนะอันโยนนั่นโยนนี่ให้แน่ก็สิล่ะป้อนไปเรื่อยๆแม่นบ่คะพี่น้อง พอซอยเหลือเต็มที่ป้อนไงเพราะหยังเจ้าของเฮ็ดคอนเทนต์ พอเฮ็ดคอนเทนต์เรียบร้อยแล้ว พอมีปัญหามาเออกำลังราบรื่นดีเอายอดวิวก็ดีเงินก็ดีฮักกันดีพากันไปกินไปไป ไปนั่นกันแต่ว่าในใจนี่มันเป็นการที่ว่า เออแม่น้องเขาก็คือสิเบิ่งถูกเนาะเนาะเขาก็สิอ่านออกกันล่ะ นะมันก็เริ่มกับเครื่องตานั่นตานี่พอเขาเห็นแล้วบัดนี้อะเบิ่งทรงแล้วนะบักหน้าขาวแป้งนี่ก็ก็สิว่าอันเออมาผู้ใดสิมาเกาะกระแสเอ้ยกูเนาะไผสิมากินไผสิมาหล่ออันอันนั้นอันนี้เนาะก็ย่านเป็นเหยื่อนะอันนี้เฮามาวิเคราะห์เด้อป้าวิเคราะห์สู่ฟังเออหน้าขาวนี่นะ เออเพิ่นก็ว่าเออนี่ล่ะผู้ใดมาใกล้เอ้ยกูนี่คันคิดบ่ดีเนี่ยกูกัดแน่นอนแม่นบ่คะเขาก็ปกป้องเป็นของธรรมดา นะ มื้อนี้นะก็ป้าก็เข้าไปให้กำลังใจอยู่ดอกนะคะก็เบิ่งเขานั่นล่ะนะเขาก็นั่งเว้ามันก็มีเหตุผลนะป้าก็บ่ได้เกลียดบ่ได้ซังดอกพูดถึงนะอ่าเฮาก็เว้าตามฉายาเขาละเออบักแป้งบักหน้าขาวว่าซั่นนะเออนะคะ ตามฉายาเขา มันก็เลยว่าเอออันในจุดนี้ล่ะบอกว่าเอออันอีสาตาฮ้อนเฮ็ดหยังก็ซั่นเฮาเฮ็ดหยังว่าซั่นขวางเฮาตัวเพราะเฮาย้านเฮาได้ดีนะคะพี่น้อง มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ว่าอันลูกหมาเป็นการที่หวงก้างมากกว่า นะย้านเขาไปแย่งเศษอาหารน่ะนะย้านเขาแย่งเศษอาหารกินย้านเขากินอิ่มเพราะเจ้าของกินอิ่มผู้เดียวนะเออก็เลยหวงก้างบ่ยอมแบ่งก้างให้ผู้ใด นะพี่น้องความหมายนะ อันยิ่งบัดนี้แฮงบอกว่าเจ๊อึ้งเขามาปั๊บ คำบอกมันน่ะบอกว่าโอ้อีนี่นะกูก็เป็นคนที่ดึงเข้ามานะเขามาอันอันนั้นก็ยังมาลืมบุญคุณกูอีกกูสนับสนุนกูซอยเหลือมาตลอด เนี่ยมึงสิมาเอาความลับนะคะจากอันแม่น้องไปนี่กูบ่ปล่อยแน่นอนนั่นคือเป็นการจุดเริ่มต้นเริ่มหวงกลางเป็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวป้าผ่อนอันนี้นิดนึงกันผ่อนเตาค่ะอันตุนอันนี้ไว้พี่น้อง อันต้มต้มจืดนะคะเดี๋ยวเด้อปรุงปรุงเลยค่ะพี่น้อง ต้มจืดไอ้น่ะ อุ้ยตายแล้วเฮงโอ้ย มือไปโดน จะผ่อน นะพี่น้องเห็นบ่นี่ ต้มจืดเอ็นนะกระดูกหมูค่ะพี่น้องอยากกิน ซุปผักนะเห็นไหมซุปมะเขือเทศ นะตุนไว้นานๆ แล้วก็เห็ดหอมค่ะพี่น้อง นะฮะตุนซี่โครงหมูค่ะ เนี่ยป้าตุนไว้เนี่ย ป้าอยากกินนะเพราะกินของเผ็ดยังหลายบ่ค่อยได้นะ ก็เลยเออตุนเอาไว้เนี่ยค่ะ ป้าส่วนมากถ้าหน้าหนาวป้าจะกินพวกตุนตุนพวกต้มจืดพวกอะไรอย่างนี้แหละ เยอะๆตุนไอ้ใส่มะเขือเทศตุนตุนไอ้น้ำใสนะคะพี่น้องตะกี้ไฟมันแห้งป้าก็เลยเขามาผ่อนไว้ เลขหกค่ะ เจ็บคอค่ะป้าป้าก็เลยสิกินเอียงแบบร้อนๆนี่เห็นบ่นี่ อืมนะคะพี่น้องพากันไป <coughs> ร้อนหลาย บ่ได้ใส่เสื้อใน นั่งคุยข้างนอกเออ ข้างบ้านเขาก็นั่นอยู่ แดดดี ร้อนคักร้อนแน่พี่น้องเอ้ย นี่แหละป้าก็เลยออกมาเว้าสู่ฟัง ป้าว่าโอ้คนเฮาเนาะ อัน จิตใจอันคับแคบจิตใจ คับแคบมักกันเด้อเห็นแก่ได้ มันก็เลยเฮ็ดคนเฮาน่ะ อัน เอฟ ซี เพิ่นก็หูตาสว่าง เอฟ ซี ก็บ่อยากสนับสนุน เอฟ ซี ก็ว่าโอ้เนาะบัดหากูอั่นสนับสนุนซอยมาปานนี้เป็นหยังคือจัง เอ่อบ่เปิดใจเป็นหยังคือจังลืมบุญคุณนะ ยังสิบอกว่าได้ยินข่าวสิมาฟ้องคนอยู่เมืองนอกอีก เขาไปเฮ็ดอีหยังผิดพี่น้องเอ้ย ก็สิไปจับผิดเขาเขาบ่ซอยเจ้าของบ่หยังเฮาก็อยู่เงียบๆดีกว่าเนาะ เป็นพ่อค้าแม่ค้าเฮาก็ต้องคิด เออเฮารับกรรมเจ้าของเอง นะ อันคันเป็นจั่งซี้แล้วเนี่ยก็หลังจากป้าเว้าสู่ฟังเด้อ หลังจากที่มีปัญหามามันมาด่าป้าป้าเพิ่งนึกได้ว่า วันสุดท้ายน่ะมันมันมันมีปัญหามันแอบเอาป้ามาห้อยก่อนหน้านี้แล้ว เลขาว่านะหลายคนเขาไปแอบเบิ่งก็วันสุดท้ายที่ป้าสิไปบวชเนาะป้าก็สั่งครีมให้ยายร่องเนาะค่ะเนาะสองกล่องอ่ามันก็ตีสักพันหนึ่งแหละ นะเก้าร้อยเก้าสิบอ่าเก้าร้อยเก้าสิบห้านั่นแหละตีสักพันหนึ่ง ป้าก็เลยว่าเออเอาป้าก็ยังบ่ได้คิดหยังเด้ค่ะคิดว่า ป้ามันบ่สิมีเรื่องมีราวหยังว่าซั่นบ่ไปบวช อ่ากูก็บ่ได้ไปเว้าอิหยังผู้ใดเด้กูก็ดีปานนี้แล้ว กูบ่ได้รวยกูก็สนับสนุนกูก็ให้ เงินกูก็ออกกระเป๋าตลอดเงินเข้าก็บ่มี จิตใจก็อยากช่วยเขาจิตใจน่ะลิตูนชาติ พอหลังจากอันนั้นมาปั๊บเอ้าเขามาหอยเฮาแล้วเอ้าหากินหัวมึงกูก็บ่อยากเชื่อเด้ กูเพิ่งจะโอนเงินกูเพิ่งจะซอยซื้อของซื้อแคปนั่นนู่นนี่ ยังมาด่ากูซั่นดอกก็บ่ค่อยอยากเชื่อเด้ผู้นั้นผู้นี้มาเว้าสู่ฟังน่ะ เป็นไปบ่ได้เด้อว่าแต่กูก็ดีเนาะปานนี้เนาะปกป้องมันมาตลอดเป็นหยังสิมาเฮ็ดนำกูแบบนี้ซั่นดอกเฮาก็คิดเด้พี่น้องก่อนสิไปบวช เนี่ยก็เลยมาเอาไปมามานั่งจ้องเบิ่งหูตาสว่างบ่เนาะ มันคือสิแบบเป็นกรรมเนาะกรรมเก่า เฮาก็คิดว่าเออเฮาเฮ็ดดีแล้วอ่าในเมื่อจุดบัดนี้แล้วก็ นะผู้ใดไปโอนให้มันนี่ก็แสดงว่าเฮาโอนซอยนี่ก็แสดงว่าเฮาเป็นหนี้เขาแต่ชาติก่อนก็เว้าได้ ลิตูนชาติเขาก็ไปซอยเขาสิล่ะค่ะ คิดว่าเวรกรรมเนาะพี่น้องเนาะ กงกรรม เออเฮาก็คิดว่าเจ้ากรรมนายเวร เพิ่นมาเบิ่งหมอดูเพิ่นเพิ่นก็ว่าได้ว่า คนปีมังกรน่ะ เขาบอกว่าช่วงนี้แล้วราหูจังซั่นสิบ่ดี อีกหน่อยก็ผ่านพ้นได้ดีแล้วก็สิได้นักนับเงินเพราะว่ามันเป็นกรรมราหูมันเปลี่ยน มันสิมีเรื่องมีราวอีกหน่อยก็สิ อันผ่านพ้นไปดีๆว่าซั่น เออใจเย็นเพราะว่าเพิ่นน่ะมีแต่สิมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ป้าก็พยายามแบบว่าบ่คิดหยังหลายเด้ ป้าก็เบิ่งมันอยู่แอบเบิ่งอยู่ ลิตุนศาสตร์อะนะ อันแฮ่งวิ่งหน้าวิ่งหลัง เออก็บอกกับเจหยาดอยู่เด้โอ้บางทีเนาะเอ้าเจหยาดก็เรื่องคดีเพิ่นก็เว้าไปเนาะ ไป อันนั้นอันนี้บอก เจหยาดเพิ่นก็พยายามนะเพิ่นก็ฮู้อยู่แล้วว่าอันนี้เรื่องของเพิ่น เพราะว่าเพิ่นรับบ่ได้แม่นบ่ค่ะ ผู้ใดมาส่องป้ามาดีนำป้าป้าก็ดีหมดนั่นล่ะค่ะ เพราะว่าป้าก็บ่ได้ไปปิดกั้นบ่ไปบล็อกบ่ไปหยังปิดกั้นไผอยากมาหาเฮาเฮาก็มา สิล่ะค่ะเฮาก็เปิดโอกาสให้เขานะพี่น้อง บ่นึกบ่ซึ้งว่าโลกโซเชียล มันสิร้ายแรงปานนี้ เมื่อก่อนบ่เคยมีปัญหาปานนี้ถ้าสังคมไทยคนเฮา มันเป็นการที่ อันรุนแรงด่ากันไปด่ากันมาเพื่อฟ้องกันซี่นี่ป้าเบื่อป้าฮอดบ่อยากสิเล่นฮอดบ่อยากเข้ากลุ่ม นะป้าก็สิเบาลงค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอีกหน่อยป้าก็จะต้องทำคอนเทนต์เออพูดตามข่าวตามเรื่องของป้าไป นะป้าก็พยายามบ่อยากให้ไปมีเรื่องมีราวดอก ไปทะเลาะกันกับไปเขาทะเลาะกันนะพี่น้องถือว่าเป็นประสบการณ์ นะเป็นบทเรียน เดี๋ยวว่าเฮานี่ นะทำดีนำคนน่ะปิดทองหลังพระเหมือนพระว่าอีหลีล่ะ คนอย่างป้าน่ะปิดทองหลังพระ เออเฮ็ดทำบุญไปยังก็บ่ขึ้น ทำบุญคุณคนบ่ขึ้น ป้าก็เลยเออเอากูสิพยายามแล้วบัดนี้ นะพยายามบ่สงสารบ่หยังสิล่ะ ก็สิยามเฮ็ดให้ดี นะสวดมนต์ ภาวนาหมู่บ้านยังว่าโอ้นะเอา อันบุญบารมีเจ้ากรรมนายเวร อโหสิกรรมให้ลูกเด้อสนอกส่ำใดนะ นะเงินทองก็บ่ค่อยได้มีหลาย นะมีพอกินก็บ่ได้เดือดร้อน นะเงินก็อยากได้แต่เงินทำบุญนำเขานั่นแหละ บ่ได้เปิดบริจาค อธิษฐาน ก็นั่งสวดมนต์ศรีบุญชร สวดไปสวดมาตกขึ้นมาก็คือฝันดีแท้ ตื่นเช้ามามาคิดว่าสิบ่บ่ไลฟ์สด เอ้ามีคนส่งคอนเทนต์มาให้สนอกว่าคนมาด่า คนมาอันนั้นอันนี้ว่าโอ้หวังดีนะพี่น้องเอ้ย มาสติกเกอร์แตกตกใจยังว่าบ่กล้าเว้าลุงใหม่ฟังเด้ นะบัดหาอันได้เงินมาบัดหาป้าได้สะสมเงินบัดหาป้าได้ทำบุญนะ เพราะว่าป้าก็ต้องการเงินเฮ็ดบุญอยู่ค่ะพี่น้องเพราะว่ามีแต่เงินออกเงินออกเนาะพอเดือนสิงหานี่ป้ายกให้ทั้งเดือนเลยเงินก็ยังบ่ออกนะเงินยังบ่ได้ อันป้าก็เลยมาเบิ่งเอาอันอัน เอฟ ซี อันเป็นเงินดอลลาร์ส่งมาให้ มันมันบ่แม่นยี่สิบยูโรหรอก มันเป็นดอลลาร์มันก็ถูกกว่าอ่ายูโรเนาะ เอ่อป้าก็เลยคิดเป็นยูโรป้าคิดป้าลืมไปป้าคิดว่าคนยูโรมันเป็นดอลลาร์ ยู เอส เพราะว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งดอลลาร์นี่มันก็ประมาณสามสิบกว่าบาทเนาะฮะเนาะเออป้าไปตีที่สามสิบหกสามสิบเจ็ดจังซี่นะแต่จริงแล้วมันอาจจะบ่ถึงร้อยยูโรหรอกก็บ่เป็นหยังหรอกค่ะพี่น้อง เอ่อส่งมาให้เท่าใดป้าก็ดีใจค่ะแต่ว่าเดี๋ยวจะหาว่าโอ้ผสมตัวอันซั่นสิป้าลืมเปิงป้าก็เออคิดไปยี่สิบยูโรอยู่ป้ามานั่งคิดเอ้าอันมังกะเลค่ะเอ้าอันเขา ยู เอส เอ ตัวนี้อันน้องมดดำเนาะเออน้องอันปาตีนน่ะอยู่อเมริกาป้าคือไปคิดเป็นยูโรซะดอกเขาสิหาว่าโอ้ยห่านี่อมเงินว่าซั่นนี่คิดเงินผิดนะคะพี่น้อง อันเวลาสิ้นเดือนมา YouTube เขาหักมาได้เท่าใดก็เท่านั้นล่ะค่ะก็รู้แต่ว่าป้าก็ได้ชี้แจงให้ฟังซื่อๆนะคะเมื่อวานดีใจหลายนะน้องเขาส่งมาให้มันเป็นดอลลาร์ค่ะพี่น้องเพราะน้องเขาอยู่อันอันอยู่อเมริกาเนาะอืมนั่นล่ะก็ขอบคุณหลายหลายๆเลยแล้วอันน้องอันนั้นก็เป็นอยู่อันอยู่อเมริกาคือกันดากอนก็เป็นดอลลาร์หมดค่ะบ่เป็นยูโรเด้อค่ะสมพองวดที่แล้วเดือนที่แล้วสิงหาเนี่ยป้าคิดผิดเด้ป้าคิดเป็นเงินผิดแต่ว่าสมพอเงิน YouTube มันออกมาเนี่ยมันได้อยู่ประมาณแปดสิบกว่ายูโรเนาะพี่น้องเนาะ ป้าบอกเอ๊ะมันได้ร้อยกว่าแล้วเด้แต่ว่ามันเป็นดอลลาร์แล้วก็เป็นเงินบาทเนาะที่เขาโอนโอนมาให้เออเอ่อแล้วก็ผู้ใดโอนมาให้หลายๆคนที่ป้าซื้อเอ้ากูคิดผิดตัวนี้ป้าก็สลึมสลือเนาะพี่น้องก็บอกเอออ้าวบ่เป็นหยังดอกเฮาก็ทำบุญเนาะอ่ะป้าก็ นะป้ามานั่งคิดเอาป้าตัว เดือนนี้กูต้องโอนไปเงินเป็นเงินห้าพันนี่มันร้อยสามสิบกว่ายูโรพอเด็กเลยว่าเอออ่ะบ่เป็นหยังเฮานี่เมื่อเฮาสัญญาสิเฮ็ดบุญแล้วเฮาก็ต้องเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ป้าคิดผิดขออภัยเด้อค่ะบ่แม่นว่าป้ามาทวงหยังเด้อป้าคิดว่าเป็นเงินยูโร <laughs> สมพอเอามันเช็คออกมาอ๋อมันได้แปดสิบสามยูโรเอ่อสามยูโรเนาะพอมันรวมๆแต่มันรวมแบบว่าป้าก็คิดว่าเป็นเงินเอ่อนั่นอืมเป็นเงินดอลลาร์เป็นเงินของเดนมาร์กของอีหยังแน่น่ะเงินเงินมันคนละประเทศบ่คือกันเนาะป้าก็เลยเอออาสาธุเด้อสะดอกบ่มีหยังกับป้าป้าก็รับปากห้าพันก็ห้าพันป้าก็ต้องโอนอยู่แล้วค่ะแต่รอเลขารออันเจหยาดเพิ่นไปหาพระบ่ต้องย้านดอกเงินป้าป้าเฮ็ดบุญเนี่ยป้าก็ต้องเฮ็ด เอฟ ซี โยนสติกเกอร์มาให้ป้าก็สะสมบุญป้าก็ให้อยู่แล้วนะแต่ว่าเพิ่นยังบ่ต้องการเพิ่นกำลังเดินทางอยู่พอดีข่าวอันเจหยาดเพิ่นเลยมาบอกว่าอันอันยายส้มว่าซั่นอันป้าส้มหนูโดนอันปิดอัน Facebook พะนะ เพิ่นว่า Facebook อันมีปัญหาว่าซั่นอ้าวติดต่อบ่ได้กับเลขา ก็เลยบอกว่าให้อั่นติดต่อทางไลน์เด้อว่าซั่นยังดีเพิ่นมีไลน์ป้านะป้าก็เลยว่าเออบ่เป็นหยังดอกคันสิโอนคันสิหยังก็ป้าจัดการเนี่ยเดี๋ยวอันเลขาเพิ่นสิอันติดต่อเข้าไปดอกแม่นบ่ล่ะอ่าบ่ต้องห่วงหยังดอกถ้าเฮ็ดหยังเรื่องคดีเจ้าของแล้วก่อนบ่ต้องห่วงดอกเรื่องเงินน่ะเพราะว่าทางผู้นี้เรื่องเงินนี่มีคนโอนให้เจ๊หยาดหลายค่ะอู้สายสะพัดบุญโอนให้หลายอีหลีเออเขาบ่ห่วงดอกแต่ว่าเพิ่นเป็นห่วงว่าติดต่อบ่ได้ตอนนั้นเองเพราะ Facebook ปิดว่าซั่นเออลิตูนซาดเพิ่นเนาะแต่ว่าพูดถึงเจ๊หยาดเพิ่นมีความสุขเพิ่นขับรถไปเบิ่งป้าก็เบิ่งเด้ค่ะนะคะให้กำลังใจเพิ่นเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเฮาก็เห็นอยู่การการเสียสละเมื่อยปานใดเฒ่าปานใดเพิ่นก็ขับรถเก่งขับรถโอ้น่าเป็นตาย้านอีหลีเพิ่นก็ความปลอดภัยเนาะแสดงว่าหลวงพ่อนี่ก็คุ้มครองค่ะพี่น้องเว้าเว้าซะก็ว่าจั่งซั้นล่ะขับรถเก่งยอมรับอีหลีป้ายังย้านนำเพิ่นแหมไลฟ์สดไปนำเอ่อเบิ่งเล่นไปนำโอ้ความสุขของเพิ่นนะป้าก็ให้กำลังใจทุกคนให้กำลังใจนะช่องหลายๆช่องนะพวกน้องกุ้งอ่าพวกไอ้สมเจตผู้ใดอีกเนี่ยเออช่องหมูนุ่งหมูน้อยช่องไหนอีกที่เขาน้องน้องบูแม่นบ่ค่ะอ่าพี่หวานใจแม่นบ่ช่องใดที่เขาเป็นกำลังใจนะนั่นล่ะเฮาก็เข้ามานะอ่าให้กำลังใจเบิ่งเขานะพี่น้องเฮาก็ฮักกันเอาไว้มีหยังเฮาก็ได้บอกกันเนาะค่ะตรงไปตรงมา YouTube มันจังสิอยู่ได้เฮาบ่ได้เห็นแก่ตัวบ่ได้เห็นผลประโยชน์นะอันนี้แหละค่ะพี่น้องป้าก็เลยเอามาเว้าสู่ฟังนะเพราะว่าเจ๊หยาดเพิ่นก็ Facebook บ่มีเพิ่นก็เลยว่าเออ <coughs> หาบางคนติดต่อเพิ่นบ่ได้ป้าก็เลยต้องบอกให้ทุกคนรู้นะคะอ่าก็เอาเข้านี้นะคะเนาะยี่สิบนาทีแล้วเพราะว่าแบตเตอรี่มันสิหมดป้าก็เจ็บคอเห็นบนป้าว่าสิไลฟ์สดนี่ค่ะเพราะว่าใส่เสียงหลายโพดเสียงแหบเสียงแบบว่าโอ้โหแบบยิ่งอากาศมันร้อนมันเปลี่ยนค่ะพี่น้องนะคะบ่แม่นว่าโอ้ได้สติกเกอร์แล้วหายเงียบไปเลยบ่แม่นเด้อค่ะเด้อป้าต้องรักษาสุขภาพป้ากินยาบางทีป้าเฒ่าแล้วเมื่อยอ่าเบิ่งมีการบ้านหยังค่อยมาฟาดทีเดียวเออมื้ออื่นป้าสิไปข้างนอกนะคะไปธุระกับอันเพื่อนสาวนะคะเอาของไปเพิ่นนะคะเดี๋ยวป้าเฮ็ดกันบ้านเดี๋ยวป้าก็สิมาไลฟ์สดต่อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อพี่น้องนะมาทักทายกันชิวๆนะพี่น้องขอบคุณหลายๆนะคะเดี๋ยวจังค่อยมาฟาดกันนะขอบคุณมากมายค่ะฝันดีทุกคนค่ะ